ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์นิ่มอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนการตัดต่อนะคะ เรื่องของพื้นหลัง green screen นะ กับเรื่องของการซ้อนวิดีโอเข้ามาข้างหลังใช่ไหมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยการทำ green screen ใช่ไหมคะ หรือตัดต่อพื้นหลังเนี่ยทำได้หลายโปรแกรมนะ จะใช้ After จะใช้เอ่ออย่างวันนี้ Wondershare อีกแล้วนะคะ ง่ายนะคะ Wondershare Filmora ง่ายมากนะ กดปุ่มเดียวจบนะคะ สิ่งแรกที่คุณต้องเตรียมนะคะ ก็คือวิดีโอสองอัน อันนึงเป็นพื้นเขียวแบบนี้ อย่างนี้นะคะลักษณะนี้ว่าไปนะคะ ส่วนอีกวิดีโอหนึ่งก็แล้วแต่เป็น background ธรรมดาในที่นี้ครูเอาแบบนี้มา นี่อย่างนี้เห็นไหมง่ายๆนะคะ โอเค อย่างที่สาธิตไปนะเออเวลาที่เอา media เข้าก็คือว่ากดที่ media นะคะ แล้วก็ลากวิดีโอเข้ามาในหน้าต่าง panel ของ media ให้หมดเลยนะ หลังจากนั้นเราก็ลากตัววิดีโอที่เป็นพื้นหลังก่อน background ลงมาที่ไทม์ไลน์นะคะอ่าแล้วก็อันที่สองที่เป็น green screen อยู่ข้างบนนะ อย่างนี้ปุ๊บ ถ้าวิดีโอมีความยาวไม่ตรงกันก็ตัดนะคะทำการตัดซะก็คือเลื่อนตัว cursor ตัวตัว timeline cursor indicator ตัวนี้มา แล้วก็กดเครื่องหมายตัด split หรือกด control B ก็ได้นะคะ อุ๊บโทษทีกดผิดนี่นะคะ แล้วก็เลือกตัวล่างค่ะ เลือกตัวล่างก่อน กดตึ้งตัดข้างล่าง แล้วก็ delete ทิ้งไปนะคะ วิดีโอที่เกินไปแล้วก็ลดไป ก็จะเท่าเดิมนะคะ ส่วนบางข้างสามารถยืดขยายตัว timeline เพื่อดูรายละเอียดได้ก็จะสังเกตว่าอะไม่เท่ากันมันมีการเกินของวิดีโอด้านบนก็ตัดให้เท่ากันนะคะ แล้วก็ลบข้างบนไปให้มันเท่ากัน งั้นมันก็จะมีปัญหานะอ่าต่อไปง่ายมากค่ะ วิธีการนะคะในการใช้ chroma key อ่าเขาเรียก chroma key นะ วิธีการเจาะพื้นหลังสีเขียวออกนะคะ วิธีการก็ไม่มีอะไรมากคือ double click เข้าไปในวิดีโอนะ stop ก่อนอ่าโอเคพอ double click เข้าไปในวิดีโอตรงไทม์ไลน์นะคะอ่าเราสังเกตปุ่มข้างๆตรงนี้ด้านซ้าย เห็นไหมอ่ามีคำว่า chrome อ่าโทษที chroma key นะคะ chroma key กดติ๊กเข้าไปนะ มันก็จะเป็นการเอาพื้นหลังออกแล้ว แต่สังเกตได้ว่ายังไง มีความแบบว่าหนาบางไม่เท่ากัน เราก็เกิดเราไม่ชอบเราก็สามารถแบบว่าปรับเพิ่มได้ เช่น ถ้าเกิด tolerance เพิ่มนะคะ ตัวพื้นหลังของเราก็จะเยอะขึ้นใช่ไหมไอ้ตัวสีขาวมันก็จะหายไปเยอะขึ้น offset คือเส้นรอบรอบๆนะคะ ว่าจะเป็นไงบ้าง ก็เอา offset ออกเป็นไง เอาออกไปเลยก็ใสเลยถูกไหมนะ edge thickness จะเป็นเรื่องของขอบ ถ้าเกิดเราอยากใส่ขอบให้มันวิงวิงบ้างก็อะไรเงี้ย แต่ว่าทั้งที่นี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ดูประหลาดนิดนึง ก็แต่บางทีถ้าเกิดว่าวิดีโอค่อนข้างแบบ มีปัญหาเรื่องขอบอะไรเงี้ย แล้วก็ปรับเรื่องขอบตรงนี้ได้นะคะ หรือตั้งเป็นศูนย์ไป ที่นี่เดี๋ยวตั้งศูนย์แล้วกันนะศูนย์โอเค ส่วน edge feather เป็นการกระจายฟุ้งกระจายของขอบค่ะ ใช้เป็นแบบนางฟ้าวิงวิงอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าขอบเป็นยังไงเนียนไหมแค่นี้เองนะคะ เราก็จะได้วิดีโอออกมาเป็นลักษณะนี้อะลองเล่นดูกด play ที่หน้าต่างที่เป็นตัว preview นะคะ ฟิงแต่สังเกตขอบบางทีมันก็จะมีบ้างไอ้ที่เหลื่อมๆ dot ๆก็ต้องมานั่งแบบปรับไอ้ตัวเมื่อกี้กันนิดหน่อยนะคะ offset อะไรอย่างเงี้ยนะ แค่นี้เองนะคะ จบแล้วค่ะวิธีการใช้ chroma key สวัสดีค่ะ